วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
อย่านำน้องแท้
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังภูมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพภยวินาสายะปริตังภูมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาสายะปริตัง ภูสมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตาปะทัน ตา อวิเคตจิตตาปริตังปนัน โต สักเกกาเมจโรเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมา เน เทเประเทจะคาเมตลุวนะกะหะเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันโตเทวาชลทะลวิสเมยักกะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุทเธ
อัตเวสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจสัตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุเวสติสหัสเก ทัสสะสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเทนะวุจรสเตอาทจตาริสสหัสเกเวสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆ จะอาทะเลนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเส สาโต
นะโม อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมาสสวะคาตาเสวเตนิทนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลเทติโนนะโมโอมัจยาราธาจรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาเตตาสตาสวัตโตจยาสปินะโมการะปภาเวนะวิคังสันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการะสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา
เสวนา
จะปาลานังปันทิตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตังอัตตสัมมาปณิทิตเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทาราสสังฆโหอนาปุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาจะปานาจะสัญญโมอาปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันโตเทจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันเตจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสากาชาเอ ตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยันจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานัสสะจกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวานัสสะพันธมปราชิตาสาพันธโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมังติ
ยังกินจิ
วิตังอิทวาอุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตันนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทังปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสากยมุเนสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินติทังปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโตปริวันนเยสุติงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมุนทวิชติทังปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอาจสตังปสาทาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินายาสุขตาจะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทาเหนะนิกามิโนโคตมสาสนังหิเตปาติปาตาอมตังวิไทหรัตามุทานิพุติงโพชมานาอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวันนาติสังภวังวิราชจิตายติเกภวสมิงเตขีนปิจาอวิโรนิชันธานิพันติเทรายถายัมปฏิโกอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
โพชังโคสติสัง
โต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยังปีติปัสสติโพชังคาจตถาปะเลสมาทุเปขโพชังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมาทาคาตาภาวิตาพหุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนาโถโมคาลานันจะกัสสปังคิลาเนโลกิเตทิตวาโพชังเคสัจเจสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคาโมเจงตุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลัญเยนะภิปีริโตจุนทาเทเลนะตัญเยนะพนาเปตวานะสาทรังสัมโมทิตวาจะอาบาทาตัมหาวุธาสิทานะโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปัสสิธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา
ยันตุนิมิตัง
อวมังคลัญจะโยจามนาโคสกุณาสสะโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจะโยจามนาโคสกุณาสสะโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจะโยจามนาโคสกุณาสสะโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม ตุ
ทุกขปัตตา
จะเนโตคาปยาปัตตาจะเนพยาโสกาปัตตาจะเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทัง ปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา
สัพเพพุท
พุทธา ภลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังคันธามิสัพพโส
อิปิโสภะคะวา
อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
บาหุงสหัส
สมริเนมิตสาวุทันตังหิเมขลังอุทิตโครัสเสนมารังทานาธิธรรมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมภิโยจิตสาภลาติงโครัมปนาลวกมากรรมทัตยาขังขันเตสุทันตวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคสวรังอติมาตภูตังชาวกิจากรรมสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตคาธรรมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังบุริมาลวันตังเอเต ภิสังขตมโน จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาธมุทรังอิวะคาภินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรติตมนังอติอันทพุทธังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธกังวิพุทธังมหิติงปุเตนะเทระพุทธเกนะตมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติติพุทธเกนะสุทัตถาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภคาพิจานังญาณาคเทนะวิธินาชิ